เอาละครับอาจารย์
ถนนเนี่ย30 มิถุนา
อ้าวมันบอก20 มิถุนา
20ค่าปรับ
ไม่ใช่บอก20เปิดไง บอกไม่โดนค่าปรับหรอก
โดนตัวนี้โดนแน่ๆ20โดน20ผิวคอนกรีตแต่ว่าไอ้ผิวไอ้ลาดยางไงลาดยางเขามา
เอา ไอ้นั่นตะล่อนไปเรื่อยอ่ะ เอาอย่างเนี่ย
เอาละครับอาจารย์ฮะ
นี่ก็มา จุดที่แบบเบื่อมากๆเลย
น้ำที่12จับนับไปตัวไป
นี่มา BTS
การ ก่อสร้าง7ชั่วโคตร
ว่าไงลูกครับ ได้ครับบ้านอยู่ไหนลูก ลำบากไหมเดินลำบากไหม บ่นหน่อยดิสวัสดีครับ บ่นไหมบ่นให้ลุงฟังหน่อยดิ เบื่อไหมเบื่อถนนไหม ตั้งแต่เกิดแล้วมั้งเนี่ยกี่ขวบแล้วเนี่ย อ๋อทำ5 ปีก็ครึ่งชีวิตหนูแล้วเนี่ย ที่อยู่กับรังสิตใช่ป่ะ อยู่แค่พิเศษนะครับ มาคนเดียวเหรอ เมื่อกี้เห็นอาม่ามาด้วยนี่ใช่ไหมช่วยแบกกระเป๋าอยู่ กระเป๋าก็มีพี่ลากเลยนะเนี่ย พี่ลากขึ้นมาแล้วไปโหนมาอย่างรถมาไม่ได้เพื่อนโหน อ๋อนี่ชอบโหน น่ารักดีเนี่ยเด็กเนี้ยครึ่งชีวิตอยู่กับถนนเนี่ย ก่อสร้างมา5 ปีแล้วอยู่ตรงบ้านตรงนี้เหรอนะ ตรงไหนนะ คอนโดหรือไหน เดินไปเหรอสวัสดีครับ ไหนนะลูกเดินดีนะ เรียบร้อยจ้ะ นี่ก็มากับลองรู้นะ มาแบบไม่ต้องบอกใครให้ผมรู้ ตกลงสรุปว่าไงรู้ ฮะ
ก็ปล่อยเข้าจะ4 กรกฎาคม
อันนี้บอก 20
แต่ว่าตรงนี้ก็เปิดเป็นช่วงไป
เหรอ แต่นี้ก็เสร็จแล้วฝั่งนี้นี่ปูยางเสร็จแล้ว
ไอ้นี่ลาด ที่ปูยางชั้นหนึ่ง เดี๋ยวอีกไม่นานจะปูยางชั้นสองแล้วก็มา
อ๋อ อันนี้ค่อยดีหน่อยอันนี้พอได้
ฝั่งนี้ ไม่ได้
อันนี้ฟุตบาทเสร็จแต่เรื่องสำหรับอย่างน้อยดี
คือ จุดหลักมันจะมีกองขวดที่เดิมที่ล็อกตรง
โอ้โหดูนี้ดิเนี่ยถ้าทำอย่างนี้ได้นะ โอ้ สุดยอด
มันจะมีคอขวดที่ข้างอุโมงค์ฮะที่ตรงนั้นน่ะที่มันต้องทำ
เรื่องท่อ อันนี้คือนะถ้าเกิดเสร็จแล้วก็เทยาปูยางแน่น แล้วก็ฟุตบาทเสร็จ ปูยางมันต้องปูให้เสมอในแนวคอนกรีตเพราะว่าน้ำจะไหลลงท่อได้
นี่เพิ่งปูยางชั้นที่หนึ่งได้มีปูยางชั้นสองพอดี
แล้วดูยังไม่ได้เพราะมันฝาท่อยังกระเหลืออยู่
คุณผู้ชมฮะขณะนี้เราอยู่กันที่บริเวณหน้าเดอะมอลล์ท่าพระฮะกับการก่อสร้าง นะครับ มาแวะมาดูฮะซึ่งสัญญากำลังจะหมดภายในวันที่ 20 มิถุนายนนี้
สัญญา 20ใช่ป่ะ
นะครับ
20
ซึ่งแต่กำหนดการเสร็จนะครับก็
ไอ้ตรงนี้เทหมดใช่ป่ะโอ้เลย
มีดีเลย์แน่นอนฮะ
เดี๋ยวฟัง
แต่ซึ่งเมื่อดีเลย์ก็จะมีค่าปรับอีกในถัดไปนะวันละเป็นล้านเลยนะครับคุณผู้ชมฮะ
แต่เลนนี้ไม่ต้องเทใช่ไหมลูก เลนนี้เทยัง
เดี๋ยวมาทำใหม่ครับเดี๋ยวเทครับรอบ
เอาเลย เทว่าเลยทับคู่แต่นี้ตอนนี้เสร็จแล้วโครงสร้าง
ได้
ตรงนี้น่าจะปรับไปได้ระดับหนึ่งนะ
อันนี้23 มิถุนายน
ตกลงไม่ใช่เสร็จ20เนี่ยเข้าใจผิดว่าเสร็จ20เนี่ย
อะไรนะ 20แบบผิวคอนกรีต
อ๋อแต่ยังไม่เสร็จ overlay ไม่ใช่เปิดไม่ได้
ว่าผิวคอนกรีต ก็จะเล็ก แต่ตรงเนี้ยที่แรกที่คุยนี่คือจราจรเขากลัวว่าไปเปิดไปคลองเปิดที่ท่วมแต่จริงๆถ้าเราเปิดหน้าเดอะมอลล์ได้ก็น่าจะไปได้
คืออย่างน้อยคนไปก่อนนะ แล้วฝั่งนู้นอ่ะ ฝั่งจากตลาดภูมาไม่รู้เป็นไง
ครับฝั่งตลาดภูเนี่ย
ฝั่งตลาดภูมาก็มีก่อสร้างอยู่ฮะ1เลน
20ครับ
20นะ อาจารย์นะเมื่อกี้เด็กโอ้โหอายุ9 ขวบอยู่กับโครงการมาครึ่งชีวิต
คุณผู้ชมฮะขณะนี้เราลงจากสกายวอล์ก นะครับตลาดพลู นะฮะ
How are you? You live around here? Yeah. Ah, okay. สวัสดีครับ So you go to the mall first? Go to the mall now, yeah, shopping. Ah, okay. Good. How long you been in Bangkok?
คุยกับต่างชาตินะฮะซึ่งได้พูดคุยกันว่าอยู่ประเทศไทยมาแล้ว5 ปีฮะคุณผู้ชมฮะแล้วขณะนี้ก็กำลังจะกลับคอนโดแต่ว่าแวะเดอะมอลล์